ทุกคนเมื่อนี้เป็นคลิปแรกคือว่าเราจะมาเฮ็ดวิดีโอคลิปแต่งหน้าเป็นจังไลยน,นั้นหาไปเบิ่งกันเลยตอนนี้หน้าสดอยู่มือนี้นอนเดิกนะ้อยหนึ่งตาค่ีอยวเอาไปลงสก,กินแคร์แล้วและนี่ก็คือสกินแคร์และเครื่องสำอางที่เราใช้แต่งหน้าในเมื่อนี้เลย คหลังจากที่เราลงสกินแคร์แล้วเนาะก็จะเริ่มแต่งหน้ากันเลยอันดับแรกคือลงคุชชั่นของชัวซูเนาะตัวนี้มันเป็นแบบสโน w ไวท์คือมันจะมีความบางเบามันถ้าสําหรับใครที่ต้องการความปกปิดเนาะมันมันจะปปกปิดปันใดแต่ว่ามันจะให้ความผิวโกชัวาวเนาะแบบาสาวเกาหลี ทาหน้าแล้วอย่าลืมทาคอเด้ออืดขั้นตอนต่อไปก็คือการลงคอนซีลเลอร์แต่ว่าเมื่อนั้นที่เราไปซื้อคุชชั่นตัวนี้มาเลือกซื้อเป็นเบอร์หนึ่งแต่โทนสีมันเลื่ยงทาเป็นอะไแบบคงซื้อว่าหน้าม,มันมองก็เลยเอามาเฮ็ดเป็นคอนเทคเตอร์ใต้ตาหรือคอนซีลเลอร์ใต้ อย่าลืมเราตามหัวข้อคลิปของฮาเลยก็คือการทิวาแต่งหน้าแบบเมอัพโนเมอัพก็คือผิวฮาต้องโบาเน่นหลายเกินไปบางบางใสๆก็เลย,ยเลือกไซส์แป้งเนาะตอนนี้เนาะเจ้านางผู้ึสื่ามันโอเคเลยมันก็เนียนเกินไปอ่ะขออนุญาตไซส์แป้ง แล้วมันก็บแบบพองเวลาที่ว่าหน่าเขามันเห่อโอ้นกระเนียงขึ้นอีกต่อไปเนี่ยบัชออนค่ะขว o v i d and w i l อ e r เบอร์อีสามสองห้าสองโอเกาะกนเพื่อบอเขียมเกิดไปโอเคตามด้วยกันแต้มคิ้วเนาะแต่ว่าตัวนี้เป็นดินโซโบแมนมันจะเป็นแบบรควิดของเ mm hmm. บาอิดบายน้องสัตว์โอเคตัวนี้จะเห็นในความคิ้วธรรมชาติ ขออนุญาตเต็มคิวเบิองอยูนี่บทนัดปันได้เบิองอยูเวนนี่สิเวลาเต็มคิวจะบนเรื่องเงี้ยเวนน้อยปันได้นะมันบทนัด ได้ป่ธรรมชาสติบป้องได้แล้วนะบุ้งโมจีแนี้ยมึงกล้องได้เว้ยบุ้งโมสีแนี้หน้าจะรัวแนี้มเด่นกล้องต่อ,อไปตัวนี้ผ้าเล็กของวีเอนไจะเห็นว่ามันมีแตกๆมุนๆเนี่ยเด้อพอโยนอย้นเข่ากระเป๋าเดินทางตลอดนะอุ้ยดึงจับเปกมา ขนยาใส่มือเด้อ oh, อ so. pues ่างอนบ่ มสัสคารา่าหลงปิดอีกแล้วมัมสคารา่าตัวนี้เป็นของคินิกออกเสียงถึกว่าแล้วค่ะ ตอนสุดท้าย Barbie Bell Lipstick สีรูบี้เนาะที่ว่าเลือกไซส์ u b y ีสีตัวนี้มันโอเคเลยมันมาาธรรมชาติล้วกันให้ความชุ่มชื่น เป็นแล้วได f ฟินิชลุคของเฮาเนาะนี่เลยนี่คือเอว r ดเรย์ลุคของเฮาที่ว่าแต่งตัวแบบสบายแต่งหน้าแบบบางๆก็ออกบ้านได้แล้วถ้าไัยอยากให้เหตุคลิปหน้าเหตุยังไปใส่จดให้ได้เบิดคอมเมนต์ Comment. ก่อนจะจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง Subscribe วันนี้เด้อบ๊ายบาย